วันนี้นะครับ ผมพาท่านมาชม การเย็บปักถักร้อยของ เมืองซัวเถานะครับดู เป็น ไกด์บอกว่าเป็นของเฮียเมี่ยงนะครับ ที่เขาทำ เกี่ยวกับ เรื่องไหมเรื่องอะไรดิท่านดู การทำฝีมือละเอียดมากเลยนะครับ คนนี้ เนี่ยอย่างนี้ถ้ามีคนบรรยายแล้วก็ดีนะแต่อย่างเงี้ยอะไรกันโอ้งั้นเดี๋ยวไปดู อันนี้ก็รบกัน อันนี้จูลงเหรอวะ ดูนะครับ เข้าไม่ถึง ไม่เป็นไร โอเค นี่ท่านดูนะครับ ตรงนี้เขาทำ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นสตอรี่ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ต้องมีคนอธิบายแต่ว่าเรามาชมความงามดีกว่านะครับเรา อย่าไปรู้มันมาก นี่ท่านดูนะครับสององค์นี้คือ พระเจ้าแผ่นดินกับพระราชินีนี่ก็คือขุนนางผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับ เรามาดูความวิจิตรวิสดารเขาดีกว่านะครับ นี่คือเปิดให้เราชมจาก ตอนรับสมาคมจีนเตียอันนะครับ นี่ก็ถืองาวสมัยก่อนรบกัน นี่คนนี้มีกระบี่แก่ๆแล้วนะครับมีอิทธิฤทธิ์ แล้วก็เดาไปเรื่อยเปื่อยนะครับดูครับ นี่ก็ สูสีไทเฮาแล้วก็เดาไปเรื่อยเปื่อยนะครับ นี่นักรบครับนักรบ นักรบเยอะแยะเลยดู ผู้หญิงถือทวนนะครับดู ถือหอกถือดาบอะไรต่างๆนี่นะครับเราข้ามมาดูทางนี้นะครับ สวยสวยนะครับเราพอเราเห็นภาพแล้วนึกถึงอดีตโบราณ อันนี้เข้ามาพูดอะไร เหมือนกับงิ้วที่ดู อันนี้เปาบุญจิ้นแน่เลยคนนี้ ลักษณะเหมือนเปาบุญจิ้นนะ อันนี้คล้ายๆเพราะชุดเขาอะบอกลักษณะ เปาบุญจิ้นทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับนักรบสมัยโบราณกำลังรบกันนะครับ นี่ก็มีธนู เพราะว่าคนบรรยายไปข้างหน้าแล้วก็ใช้ดูนึกภาพเอาแล้วกันนะครับ คนนี้ก็น่าจะเจ็บป่วย ก็ขุนพลต่างๆก็มาเฝ้า มาดูนะครับ แน่นอนแล้วครับคือป่วย อันนี้จะมอบอะไรสักอย่างนะครับ ดูนะครับ แล้วอันนี้ก็ ผู้ใหญ่นะครับ นี่ ขุนศึกตระกูลหยางแน่ครับเพราะมีคำว่า หยางอยู่ข้างบนซ้ายมือ สวยนี่ก็คือผู้บัญชาการอะไรประมาณนี้นะครับ มีกำลังรบกันและท่านดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่ามันขยันกวาดนะครับนี่คือขงเบ้งกำลังดีดพิณ เพื่อหลอกล่อข้าศึก บนหอเพื่อหลอกข้าศึกว่า ให้เข้ามาเพื่อจะฆ่าแต่เปล่าแล้วก็ พระ กำลังพลทั้งหลายก็ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ใช่เตียวหุยไหมนี่เตียวหุย กำลังตีกลองแบบที่วันนี้ ฮะ สำก๊กมั่ง อ๋อดูแล้วเพลิดเพลินนะครับดูท่านดู ดูแล้วเพลิดเพลินมากเลย คำว่าเหลงคำนี้คือบัญชานะครับ องค์การอะไรประมาณ อันนี้คือ เรามาดูความวิจิตรพิสดารในการถักทอ ผ้าต่างๆดีกว่านะครับ เราจะได้ดูได้เยอะๆเราไปดูประวัติศาสตร์เอาทีหลัง นี่โอ้โหสมัยก่อนรบกันต้องมีธงอะไรเต็มไปหมด ก็แปลกนะครับ มันจะเป็นไปได้ยังไงที่รบกัน ต้องมาใช้ธง เยอะแยะ อันนี้ครับดูครับ
นี่ไม่เหมือนที่ไปลงร้านรัฐบาลประเทศจีนที่มาทุกทีเลย มันจะมีไกด์โอ้โหพูดภาษาไทยเก่ง เวลาไปปักกิ่งไปเซี่ยงไฮ้อะลงร้านทุกที่โอ้โห
เห็นไหมครับท่านดู
ภาษาไทย
อันนี้มันชี้ปุ๊บหงายหลังเลยเห็นไหมครับ นี่ก็เป็น ประวัติศาสตร์อะไรซึ่งเรามาดูเพลินๆดีกว่านะครับ แต่ด้วยความงดงามของเขาเราดูแล้วก็เพลินนะครับ ดูสิครับคนนี้นั่งอ่านหนังสืออยู่ นี่ก็มานั่ง คอยดูแล และนี่ก็คือ ขุนนางนะครับ ลักษณะเหมือนขุนนางผู้ใหญ่ นี่ก็พวกกษัตริย์นะครับคล้ายๆกษัตริย์หรือไม่กษัตริย์ก็ระดับใหญ่เลยนะครับก็ดูจากหมวก ไอ้คำว่าจุกนี่คือทหารนะครับทหาร ถ้าทางสามก๊กเขาบอกทหารเลว คนซ้ายนี่ก็เป็นอะไรไม่รู้ และนี่กำลังรบกันอีกแล้วนะครับโอ้โห สมัยก่อนใช้แบบนี้รบกัน คนจีนโบราณแต่งชุดอย่างนี้ก็ทำให้ มีศิลปะนะครับ สองคนนี้เป็นนักโทษนะครับดู อันนี้ก็เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะ ตามเขาตามป่าตามเขา นะครับดูอาวุธเขาแปลกๆนะครับ เมืองจีนสมัยก่อนรบกันก็เลยทำให้ มี อะไรที่ เป็นศิลปะให้คนได้ชม อันนี้คือ ลี แซลีแหละครับแต่ไม่รู้อะไรกำลังจะสู้กับเสือ เสือหนีไปเลยนะครับ โอ้นี่ อันนี้เสือตัวแค่นี้ผมเจอก็ไม่กลัวนะครับ มีดจึงใหญ่กว่าเสือเลย อันนี้คือเขาบอกว่าลีซางโงเนี่ย ซึ่งเคยได้ยินในงิ้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรอันนี้คืออะไรไม่รู้ เราดูดีกว่านะครับอย่าไปศึกษามาก เดี๋ยวมันยาวอันนี้ก็รบกันอีกแล้วครับ ทำไมเขาต้องมีธงนี้ผมไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวต้องถามเขาไอ้นี่รบกัน อันนี้มันโมโหแล้วไม่เอาทวนทิ้งเลย เพราะไอ้นี่มันจะมัวแต่ ผู้หญิงคนนี้สวยเขาก็เลย ทวนทิ้งเลยไอ้นี่หันหลังเลยนะครับมันบอกว่า ไม่ให้ไม่ดูหรอก อะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ ทำเหมือนนะครับดูแล้ว อันนี้โจโฉแล้วนะครับโจโฉ เห็นไหมครับธงก็เขียนว่าโจโฉ นี่อันนี้มันกำลัง ตกปลาหรืออะไรนะครับ กว่าจะทำได้นี่ใช้เวลามากนะครับ สวยงาม อันนี้โจโฉนะครับคนนี้โจโฉ อันนี้ก็ มันไฟของโจโฉแต่ไม่รู้ว่าคนนี้หรือเปล่าดูนะครับ นี่กำลัง ใช้แส้ สู้กันหรือว่าคุยกันไม่รู้นะครับ นี่ก็คนหนึ่งสู้ 4-5 คน โหเก่งมากเลย และนี่ครับ กำลังช่วยกันหักไม้นะครับ เพื่อจะไปทำบ้านทำเรือนอะไรเขา อันนี้กำลังชกกันนะครับ น่าจะฝึกมวยมา และนี่เอามือไปไหน มืออยู่ข้างหลังมั่ง นี่ท่านดูหน้าเขาสิครับ มันก็ทำด้วยความงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับดูครับ นี่ก็ สองคนนี้กำลังจะสู้กัน ตาโตเลยนะครับดูไอ้สองคนนี้ก็เหมือนแต่มอง เอาไอ้นี่คือขงเบ้งนะครับ ไม่ใช่วินแชร์นะครับนี่ขงเบ้ง อันนี้เดานะครับว่าขงเบ้ง เดาอาจจะไม่ใช่นะครับ ขอเดาไปตามเรื่อยเปื่อย นี่ดู เขาต้องจินตนาการขึ้นมา สมัยก่อนเมืองจีนก็จะเป็นเขาเป็น อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นี่ก็กำลังซ้อมรบกันอยู่นะครับ จึงแกจบ และนี่คือพระถัง ซัมจั๋ง ดูครับ โอ้โหนี่อันนี้ กำลังดื่มกินโอ้หอยจ้อเลยท่านดูโอ้ไก่ฮะไก่ตัวหนึ่งปลาเลยนะครับ อันนี้มาถึงเอาดาบมาชี้เลย มันคืออะไรนะครับ มันกำลังจะแทงนะครับ เรียกว่ารอทีเผลอนะครับ ไอ้นี่คืออะไรกำแพงเมืองจีนนี่ครับท่านดู นี่อัธนูกำลังจะยิงอะไร น่าจะยิงแม่นนะครับเลยไอ้นี่คำนับ อันนี้ทวนเต็มไปหมดเลย ถือหอกถือทวนถืออะไรอาวุธสมัยโบราณนะครับ และนี่ก็ คำนับนะครับคำนับบอก เธอไปกับฉันเธออะไรนี่ไอ้นี่ก็ทำเป็นงอนหันหลังนะครับ นี่เป็น ราชินีหรืออะไรอย่างนี้ สมัยก่อนชุดลุ่มล่ามนะครับท่านดูแขนเสื้อ ใหญ่โตมโหฬารเลย ไอ้นี่เปาบุญจิ้นแน่เลย ชุดอย่างเงี้ยมันเปาบุญจิ้นชัดๆอยู่แล้วนะครับ กำลังตัดสินคดีความนะครับ และนี่คืออะไร อันนี้ก็รบกันอีกแล้วครับท่านดูคนนี้ อายุเยอะหนวดยาวลุงพลุงพลัง ยังต้องออกรบเลยนะครับ และนี่คือขุนพลนั่นนะครับดู นี่ก็ใช่นะครับรบกัน แล้วทำไมไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตาเวลาจะรบ นี่เห็นไหมครับท่านดูเวลาจะรบกัน ก็ใส่ทาคิ้วทาอะไร แล้วเวลาจะรบกันฝ่ายจะทาอะไร ไม่ยากเลยครับ อันนี้คืออะไรนะครับ คือจะต้องอ่านแล้วก็มานั่ง ศึกษาซึ่งต้องใช้เวลานะครับฉะนั้นเราดูความเพลิดเพลินดีกว่า อันนี้กินว่าถอหวยหนึ่งเชงซิม ก็เรา สนุกสนุกดีกว่านะครับ เราไปชมข้างบนนะครับข้างล่างก็เป็น ตัว ตุ๊กตาที่เขาทำขึ้นตอนนี้เราก็มาชม ฝา เพดานนี่ครับ ความสวยนะครับท่านดู วิจิตรพิสดารนะครับแต่สำหรับบ้านที่จะต้องมีคนประดับได้ นี่อะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ม้านะครับม้า เห็นไหมครับการอธิบายใช้เวลามาก ยังอยู่กับที่อยู่เลย ก็เรียกว่าโอเคนะครับ ทำสวยงามบรรยากาศนี่สมาคมเจอันก็มาเที่ยวชมมาดูนี่เจ้าหน้าที่กำลัง อธิบายอยู่นะครับ โอเคนะครับ
在老大米盖下面。